ฝันว่าโกรธ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ระยะนี้นะครับท่านจะมีแนวโน้มรู้สึกว่ามีอะไรกินใจนะครับ รู้สึกก้ำกลืนฝืนทนกับสิ่งที่ท่าน เผชิญอยู่นะครับ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะหลุดออกจากสภาพที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ บางท่านก็จะรู้สึกเหมือนคนหลงทางไม่สามารถหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามนะครับ ความอดทนเท่านั้นนะครับที่จะช่วยท่านให้ผ่านมันไปได้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วท่านอาจจะต้อง อดทนกับมันมากหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ เหตุการณ์นะครับ ท่านไม่สามารถฝืนโชคชะตาของตัวเองได้ แต่ว่าท่านสามารถที่จะเรียนรู้และยอมรับมันนะครับ หลังจากนั้น สถานการณ์ที่ย่ำแย่ผ่านไปแล้วนะครับ ท่านก็จะมองย้อนกลับไป ดูนะครับ ก็จะพบว่านี่มันคือประสบการณ์ที่มีค่าและจะทำให้ท่านระมัดระวังสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตท่านได้ ไพ่ใบที่สองครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้เพื่อนฝูงรอบข้างของท่านนะครับ จะค่อนข้างใช้ชีวิตชิลๆนะครับ ตามสบายไม่เครียดหรือกดดันอะไรมากนักนะครับ อาจจะมีการพบปะเพื่อนฝูงหรือไปสังสรรค์ร่วมกันเป็นระยะเวลาที่ท่านสนุกสนานได้พบปะเจอเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับ แต่ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่แนบแน่นมากนักนะครับ เรื่องการงานนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะ น่าเบื่อไปบ้างนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะสนใจในเรื่องงานมากนัก อย่างไรก็ตามนะครับ คนรอบข้างก็จับตามองท่านอยู่ควรระวังความเฉื่อยของตัวเองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะถูกจับผิดหรือว่ามีแนวโน้มอาจจะโดนลงโทษหรือตักเตือนได้นะครับ การเงินนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องการท่องเที่ยวควรยับยั้งในเรื่องการใช้จ่ายที่ตามใจตัวเองจนเกินไป ไพ่ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความรู้สึกขาดนะครับ เกิดขึ้นภายในใจของท่านนะครับ อาจจะเป็นไปได้ในแง่รูปธรรมและนามธรรมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองอย่างนะครับ ท่านอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะครับ และความมั่นคงในชีวิตนะครับ เป็นระยะเวลาที่ท่านเองรู้สึกว่าจะอ่อนแอหรือเปราะบาง รวมถึงไม่ค่อยมีใครเห็นใจท่านหรือเข้าใจท่านแม้แต่คนเดียวนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกเหงาง่ายเป็นพิเศษนะครับ อาจจะมีความรู้สึกอยากจะพึ่งพิงใครสักคนนะครับ หรือว่ามีคนคอยเคียงข้างรับฟังในเวลาที่ท่านอ่อนแอนะคนเป็นโสดในช่วงนี้จะรู้สึกว่าอยากจะมีคนรักมากเป็นพิเศษเพื่อเติมเต็ม ไม่ให้ตัวเองเหงา ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้นะครับท่านมีแนวโน้มที่จะพบความผิดหวังอย่างกระทันหันโดยไม่ทันเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนนะครับ ซึ่ง จะทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่อย่างมากในสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคาดคิดเอาไว้นะครับ ในเรื่องงานนะครับอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้ท่านเสียความรู้สึกนะครับ หรือว่าอาจจะถอดใจจากเรื่องงานไปเลยนะครับ เรื่องการเงินนะครับต้องระวังนะครับค่าใช้จ่ายที่กระทันหันนะครับ จะเป็นผลให้เงินช็อตได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุไม่ให้มากเลยนะครับ อาจจะมีเรื่องเจ็บตัวโดยไม่ทันระวังตัวนะครับจึงต้องใช้ความรอบคอบให้มากเป็นพิเศษนะครับ แต่หากว่าระยะนี้นะครับมีการซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่านะครับความรักนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะครับ อาจจะมีปัญหารุนแรงถึงขั้นเลิกรากันได้ ควรใจเย็นๆไว้ให้มาก การแก้เคล็ดข้อนี้ก็คืออาจจะต้องบริจาคทำบุญนะครับ สร้างวัดสร้างศาลา เลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสิบสอง หมายเลขศูนย์ หมายเลขห้า และหมายเลขสิบหกทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขศูนย์ หมายเลขห้า หมายเลขสิบสอง และหมายเลขสิบหก